ซึ่งหลวงพ่อโตองค์นี้นะครับเป็นพระพุทธรูปปางชนะมารสมัยสุโขทัยซึ่งถือว่าหาได้ยากมากครับและที่สำคัญนะครับที่วัดแห่งนี้เคยมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับหลวงพ่อโตองค์นี้ครับหลวงพ่อโตเนี่ยจากเนื้อสำริดนะครับทุกคนเปลี่ยนเป็นเนื้อมนุษย์หรือเปลี่ยนเป็นเนื้อคนนั่นเองครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการไหว้ถูกมูปังอยู่กับผมกรีนพิธีกรดำเนินรายการครับวันนี้ผมก็พามามูที่วัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการครับซึ่งถือว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากโดยวัดนี้นะครับประดิษฐานหลวงพ่อโตซึ่งถือว่าเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กับหลวงพ่อโสธรและหลวงพ่อบ้านแหลมซึ่งถือว่าเป็นพระที่ลอยน้ำมาด้วยกันนั่นเองครับวันนี้นะครับก็จะพามาขอพรในเรื่องของความเป็นสิริมงคลแคล้วคลาดปลอดภัยและทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองที่นี่จะมีเคล็ดลับการมูยังไงเพื่อนๆตามกันมาได้เลยครับ
วัดบางพลีใหญ่ใน หรือวัดพลับพลาชัยชนะสงคราม เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นตรี ตั้งอยู่ริมคลองสำโรง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ตามตำนานเล่าว่า ตอนที่สมเด็จพระนเรศวรนั้นท่านยกทัพมา ได้ทำพิธีบวงสรวงตามตำราพิชัยสงคราม หลังจากทำการชนะข้าศึกได้ ท่านจึงกลับมาสร้างวัดนี้ และเรียกวัดนี้ว่าวัดพระพลาชัยชนะสงคราม ต่อมามีการตั้งตำบลขึ้น เป็นตำบลบางพลี จึงเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดบางพลีในที่สุด
เมื่อเข้ามาถึงด้านในแล้วนะครับภายรอบอุโบสถนะครับก็จะมีจุดให้สักการะหรือจุดธูปไหว้หลวงพ่อโตนะครับซึ่งผู้คนนะครับต่างมาให้ความเคารพและกราบไหว้ต่อหลวงพ่อโตณสถานที่แห่งนี้ครับ การขอพรหลวงพ่อโตที่นี่นะครับก็จะขอในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตหรืออยากให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับสามารถขอพรได้กับหลวงพ่อโตเลยนะครับทริคนะครับแนะนำให้พูดชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่อาศัยให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วถึงจะ ขอพรในพรที่จะขอนะครับรับรองว่าสำเร็จไวแน่นอนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในพระอุโบสถกันแล้วนะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตนะครับซึ่งถือว่ามีความสวยงามและวิจิตรการตาเป็นอย่างมากครับซึ่งหลวงพ่อโตองค์นี้นะครับเป็นพระพุทธรูปปางชนะมารสมัยสุโขทัยซึ่งถือว่าหาได้ยากมากครับเพราะฉะนั้นหากใครมาที่นี่นั้นก็มาขอในเรื่องของการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีรับรองว่ากลับไปเนี่ยสำเร็จผลในความตั้งใจแน่นอนและที่สำคัญนะครับที่วัดแห่งนี้เคยมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับหลวงพ่อโตองค์นี้ครับเนื่องจากครั้งหนึ่งนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบและสองพันห้าร้อยยี่สิบสองหลวงพ่อโตเนี่ยจากเนื้อสำริดนะครับทุกคนเปลี่ยนเป็นเนื้อมนุษย์หรือเปลี่ยนเป็นเนื้อคนนั่นเองครับซึ่งถือว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะไปปิดทองกันเลยครับ เมื่อขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับก่อนที่จะปิดทองแนะนำให้อธิษฐานจิตก่อนนะครับแล้วก็บอกกับหลวงพ่อโตในพรที่เราขอด้วยนะครับรับรองว่าสิ่งที่ขอเนี่ยจะสำเร็จผลไวอย่างแน่นอนครับ พระอุโบสถนะครับก็ยังมีพระพุทธรูปนะครับที่สร้างจากพระประจำวันเกิดและจากที่พุทธศาสนิกชนเนี่ยนำมาถวายที่วัดเรียงรายกันอยู่รอบพระอุโบสถด้วยถือว่ามีความสวยงามมันอย่างมากครับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญของวัดบางพลีใหญ่ในนี้นะครับก็คือพิธีรับบัวครับซึ่งพิธีรับบัวนั้นจะมีแค่ปีละหนึ่งครั้งมีเท่านั้นครับซึ่งจะมีก่อนวันออกพรรษาเพียงหนึ่งวันเพราะฉะนั้นหากใครออกพรรษาไม่ได้ไปที่ไหนนะครับแนะนำสถานที่มูใกล้จังหวัดกรุงเทพมหานครก็คือวัดบางพลีใหญ่ในนี้เลยครับ นอกจากหลวงพ่อโตที่เป็นไฮไลท์ภายในวัดนี้แล้วนะครับก็ยังมีจุดให้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามจุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับหรือจะรวมถึงการลอยบัวซึ่งเป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับถือว่าเป็นการเปิดแสงสว่างให้กับชีวิตด้วยแล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามจุดต่างๆบริเวณในวัดเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าพระปรางที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีที่วัดบางพลีใหญ่ในแห่งนี้แล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ชาวบ้านนั้นให้การเคารพและศรัทธามาตั้งแต่สมัยโบราณเลยทีเดียว และท่านเจ้าคุณพระราชเสนาบดีเป็นผู้ที่ ริเริ่มนะครับหรือให้ชาวบ้านเขียนหมึกลงบนแผ่นผ้าเพื่อเอามาห่มองค์พระปรางและถวายแด่หลวงพ่อโตที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ครับ หลังจากที่เรากราบสักการะหลวงพ่อโตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับภายในวัดบางพลีใหญ่นี้นะครับก็ยังมีตลาดให้จับจ่ายซื้อของอีกมากมายครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปปล่อยปลากันครับซึ่งการปล่อยปลาเนี่ยเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับชีวิตนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นตลาดน้ำโบราณนะครับที่เป็นตลาดน้ำที่มีมานานมากแล้วนะครับซึ่งเมื่อก่อนผมมาแรกๆเนี่ยตลาดน้ำไม่ได้ บูมขนาดนี้เนาะเหมือนแบบว่าเกิดการเรโนเวทขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาปล่อยปลากันครับ และเดี๋ยวก่อนปล่อยปลาเนี่ยจะมีเคล็ดลับก็คือให้ตั้งจิตนะครับแล้วก็สวดบทสวดที่ทางร้านจะมีติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเป็นการขอขมาเนาะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระแม่คงคานะครับ หลังจากปล่อยปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะพามาเดินที่ตลาดเก่าโบราณที่อยู่บริเวณวัดบางพลีใหญ่แห่งนี้นะครับซึ่งตลาดแห่งนี้มีของ เก่าๆขายเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นของกินนะครับรวมไปถึงของใช้บอกเลยว่าใครมาวัดหลวงพ่อโตเนี่ยพลาดไม่ได้นะครับที่จะมาตลาดแห่งนี้นะครับก็ อย่าลืมมาด้วยนะครับอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครแค่ไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับ สำหรับการเดินทางมาที่วัดบางพลีใหญ่ในนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดู location ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับและวัดเปิดให้สักการะบูชาตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นครับ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการไหว้ถูกมูปังแล้วนะครับ ตอนหน้ากรีนจะพาเพื่อนๆชาวมูทูเดย์ไปมูที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกรีนและทีมงาน และที่สำคัญจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากรายการมูทูเดย์